ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว mod นะครับ หลังจากที่หายไปนานนะครับ สองสามวันนี่แหละ ก็ บางวันก็ฝนตกบ้างแหละ บางวันก็ไม่มีเวลา วันนี้ก็จะมารีวิว mod รถนะครับ รถก็มี อุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็มีอยู่ ห้าตัวหลักๆนะครับ ก็มีกุญแจ เอ้ย ต้องมีหกดิ กุญแจ แล้วก็น้ำมันนะครับ ก็ รถ red car อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็รถถังนะครับ ก็ มีอยู่แบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราจะมา ลองขึ้นรถสีเหลืองกันก่อนเลยนะครับ กดเข้าไป เราจะขึ้นยังไม่ได้นะครับ เราต้องใส่น้ำมันก่อนนะครับ แต่เราต้องขึ้นโดยกุญแจนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ทีนี้เห็นสีฟ้านี่ไหมครับ แสดงว่าเราสามารถบังคับมันได้แล้ว เอาเอาลงอีก อย่าเพิ่งลงดิยง อ่านี่ครับ แล้วก็บังคับมันได้แล้วครับ แต่อันนี้มันตกลงมาในหลุมนะครับ ไม่รู้จะบังคับไปทางไหนดี อ๋อ นี่ก็สามารถทำลายดินได้นะครับ นี่ครับ เป็นรถที่สะดวกสบายมากเลยครับ อ่า ต่อไปก็ ตีครั้งเดียวนะครับ ก็หายไปแล้ว ต่อไปก็ รถสีแดงนะครับ เรดคาร์ ก็อ่านได้แต่ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็รถนั่งเล่นทำอะไรไม่ได้หรอกครับ นี่ฮะ ถ้าเราไม่เติมน้ำมันจะขึ้นสีแดงนี้ เราก็ไม่สามารถบังคับมันได้ครับ อ่า เราต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับ นี่ให้มันขึ้นสีน้ำเงินพอดีนี้เราก็บังคับมันได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นเครื่องบินนะครับ ทุกอย่างเราต้องใส่น้ำมันก่อนนะครับ ก็ ใส่ลงไป แล้วก็กุญแจครับ ถ้าเราเงยหน้าขึ้นฟ้าก็จะบินขึ้นฟ้านะครับ อ่า ก็นี้ครับ อ่า อันนี้ก็ต่อไปก็เป็น รถถังครับ ใส่น้ำมันลงไปใส่ อันนี้ก็สามารถยิงได้นะครับ อ่า ยิงออกมาเป็น ที เอ็น ที ครับ ก็จะระเบิด เขาก็จะจุดให้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ก็ เครื่องบินนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องบินรบอะไรประมาณนี้มั้งครับ อ่า ใส่น้ำมันลงไป กุญแจ นี่ครับ เขาก็จะมียิงออกมาเป็นธนู ยิงตรงนี้ครับ ทีนี้ก็ drop bomb ก็ยิงออกมาเป็น ที เอ็น ที เหมือนรถถังนะครับ เฮ้ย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  อ่า เครื่องบินนี้ก็สนุกอยู่ครับ วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ See again tomorrow พบกันใหม่ในการรีวิว mod ข้างหน้า ขอบคุณครับ ก็ขอขอบคุณ mod จากกลุ่ม Minecraft ที่รวม mod ไว้ ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณด้วยครับ